วันนี้วันที่
ใช้ลวดลายไว้
เท่าไรพระเป้
วันนี้วันที่20
วันนี้วันที่ 27 กันยายน 2565 วันนี้ก็ได้มาวัดป่าภูผาสูง อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา มาทัศนศึกษา อันนี้ก็ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือไก่เรียกไก่อะไรนะ
นกยุง
ไก่หางนกยูง นกยูงนกยูงนกยูง
นก
นกยูงแต่วันนี้จะลำแพนให้หลวงพ่อดูไหมล่ะ
ยุงลำเพน
วันนี้ได้มานกยูงมาต้อนรับเลยวันนี้ มาต้อนรับพระเป้พระชลสิทธิ์พระชลสิทธิ์มาต้อนรับโยมสากล
ผมเนี่ย
มาต้อนรับหลวงพ่อแดง มาต้อนรับหลวงพ่อบุ้ม
มัดใส่
มาต้อนรับหลวงพี่ประเวศ
สี่
มาต้อนรับหลวงพี่เทียม
แก้มเรียงเนี่ย
มาต้อนรับหลวงพี่เทียม
ใส่แป๊บซี่ไว้
วันนี้มาก็ฝนก็ตกพอดีเลย มาก็มาเจอนกยุงมาต้อนรับหลวงพ่อหลวงพี่มาโชว์ร่างกายขอถ่ายด้วยครับ ขอถ่ายภาพด้วยนะครับ สวยงามครับ สวยงามลำเพนด้วยครับลำเพนลำเพนด้วยนะครับลำเพนด้วยลำเพนด้วยนะครับลำเพนด้วยนะลำเพนด้วยลำเพนด้วยลำเพนด้วยนะครับลำเพนด้วยเด้องามดี เดินสวย เดินสวยเดิน